สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแป้งอยู่ที่ไหนนะคะ ลองทายกันได้ไหมเอ่ย ใส่โค้ทหนาขนาดนี้นะคะ ซึ่งมันยาวมาก แป้งอยู่ที่รัสเซียค่ะ ตอนนี้นะคะที่แป้งอยู่ที่รัสเซียเนี่ยเป็นเดือนมกรานะคะ ปี 2023 ค่ะ ซึ่งเป็นหน้าหนาวและที่เพื่อนๆทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าประเทศรัสเซียเนี่ยมีความหนาวเย็นนะคะ แบบขั้นสุดขั้นสุด ตอนนี้นะคะ อากาศเนี่ยติดลบค่ะ ซึ่งไม่ใช่ติดลบธรรมดานะคะ ติดลบเท่านี้ค่ะ และที่ที่แป้งนะคะจะไปในวันนี้ก็คือ Christmas Market ค่ะ อากาศของเขาข้างนอกเนี่ยจะทรมานแป้งได้มากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวแป้งจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ
ตอนนี้นะคะอยู่ข้างนอกเรียบร้อยกำลังจะไปสถานีรถไฟ ตอนนี้ยังโอเคอยู่เพราะว่าเรายังอยู่ใน อาคารยังไม่ได้รู้สึกว่ามันทรมานขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวจะ ไปอยู่ข้างนอกเราจะถ่ายทอดบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่ามันหนาวแค่ไหน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกัน Alright, let's go. Alright.
เดี๋ยวเราลองมาพูดถึงการเดินทางในรัสเซียกันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยรถไฟนะคะจากสนามบินเข้าตัวเมืองจะเป็นรถไฟสีแดงแบบนี้ ซึ่งมีอยู่ 2 ชั้นค่ะ เขาจะเรียกว่า Aero Express นะคะ สำหรับเส้นทางการเดินทางของรถไฟ Aero Express จะเริ่มจาก Airport Station Terminal DEF ไปจบที่สถานี Belorusskaya Railway Station ซึ่งที่สถานีนี้เราสามารถไปต่อ Subway หรือว่ารถไฟใต้ดินได้ค่ะ เมื่อรถไฟมาถึงสถานีเบโรรัสคายาก็จะเห็นตึกฟ้าแบบนี้เป็นแลนด์มาร์กนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินก็สามารถมาซื้อตั๋วได้ที่ตู้ซื้อตั๋วนะคะ ซึ่งปกติแล้วราคาไปกลับจะอยู่ที่ 124 รูเบิลค่ะ สำหรับการเดินทางไป Red Square นะคะ จากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเบโรรัสคายาให้เราต่อรถไฟนะคะ ไปที่สถานีเททรนายาค่ะ พอเราเดินออกมาจาก subway ก็จะเจอบ้านเมืองแบบนี้ซึ่งสวยมากค่ะ ช่วงที่แป้งไปเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีการตกแต่งบ้านเมืองให้เข้ากับเทศกาลซึ่งสวยมากๆ มาถึงไฮไลท์ของทริปนี้ก็คือ Christmas Market ค่ะ ซึ่งปกติแล้ว Christmas Market เนี่ยเขาจะจัดที่ Red Square ค่ะ สำหรับคนที่อยากจะลองทานชาพื้นเมืองนะคะ เพื่อนรัสเซียของแป้งเนี่ยแนะนำให้ทานชาตัวนี้เลยค่ะ เป็นชาเบอร์รี่ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ 200 รูเบิลค่ะ
ก่อนจะเข้างาน Christmas Market เนี่ยเขาจะมีการตรวจนะคะ Security ตรวจดูกระเป๋าเราตรวจดูของมีคมต่างๆ เมื่อเข้ามาถึงแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับความสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยแป้งจะพาไปรู้จักห้าง GUM นะคะ ซึ่งเป็นห้างที่มีความเก่าแก่และโด่งดังมากของรัสเซียค่ะ ซึ่งตั้งมาแล้วกว่า 120 ปีนะคะ ห้างสรรพสินค้า GUM เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีความเก่าแก่และใหญ่ที่สุดในกรุง Moscow สร้างมาตั้งแต่ปีคศ 1895 มีความสวยงามและโดดเด่น โดยเฉพาะสถาปัตยกรรมภายในที่จะมีความเก่าแก่และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
On the third floor. And so many like different restaurants inside.
It's only one place. So you take a tray inside and then you start there. There is a display with food, with like salads, with desserts, with the main dishes. And then you tell them what you pick and then they give you the
Okay.
โดยลักษณะภายในจะเป็นอาคารสูง 3 ชั้น มีร้านอาหารและร้านจำหน่ายสินค้าแบรนด์เนมชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลก รวมไปถึง local supermarket นะคะ ที่เราเนี่ยสามารถหาซื้อสินค้า local แบบฉบับชาวรัสเซียได้จากซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่เลยค่ะ แป้งได้เก็บบรรยากาศภายในบางส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตมาให้ชมกันด้วยนะคะ ลองไปชมกันค่ะ
Do you find something good for you?
มาเปลี่ยนบรรยากาศไปชมแสงสีเสียงในตัวเมืองกันบ้างค่ะ อันนี้เป็นการประดับตกแต่งไฟในช่วงคริสต์มาสนะคะ ซึ่งจะมีความสวยงามมากๆ อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยก็คือการมาดูการประดับตกแต่งไฟของห้าง GUM ในตอนกลางคืนค่ะ ซึ่งมีความสวยงามและมีความโรแมนติกมากๆเลยค่ะ มาถึงไฮไลท์ตัวจริงของทริปนี้แล้วนะคะก็คือ Christmas Market ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางของจตุรัสแดงเลยค่ะ บรรยากาศภายในเนี่ยก็จะมีความสนุกสนานนะคะ ก็จะมีการตั้งบูธขายของพื้นเมืองต่างๆ รวมไปถึงมีม้าหมุนนะคะ มีของเล่นต่างๆ ให้เด็กเนี่ยได้เข้ามาร่วมสนุกด้วยค่ะ อย่างบูธนี้นะคะก็จะขายอุปกรณ์กันหนาวต่างๆ ซึ่งเป็นสินค้าพื้นเมืองและที่สำคัญราคาไม่ได้แพงเลยค่ะ สำหรับแป้งเนี่ยแป้งไปสอยถุงมือมาได้คู่หนึ่งค่ะ ซึ่งจะบอกว่าคุณภาพเนี่ยดีมากๆ ซึ่ง Christmas Market ในตอนกลางคืนก็จะมีความแตกต่างกับบรรยากาศในตอนกลางวันนะคะ แต่ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันไป หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับบรรยากาศที่แป้งเอามาฝากนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ